อ่ะรอบนี้กับการกลับมา
ครับ
กับโปรเจกต์นะคุทานาคีเรา
คุทานาคีครับผม
ซึ่งเราจะไม่ใช่คุณทศพลอีกต่อไป
โทษ ใช่รอบนี้มีชื่อใหม่แล้ว
เออ
<laughs> มีชื่อใหม่แล้วแต่ยัง ยังบอกไม่ได้ว่าจะชื่ออะไรแล้วก็เป็นอะไรนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันนะครับ
ผู้กำกับเขาขู่ว่าเราไว้หรอทำไมเถอะนักแสดงถึงไม่กล้าพูดอะไรเยอะขนาดนั้น
ไม่ก็ คือเรื่องเนี่ยมันมีแบบมันมีแบบหลากหลายแบบถ้าพูดกันพูดกันไปเยอะๆเดี๋ยว
จะ spoil
อ่าเดี๋ยวจะ spoil ครับ
อ๋อซึ่งเราก็กับการกลับมาร่วมงานกับพี่พี่ออฟนี่ใน
กี่ปีได้เนี่ย
พี่ออฟเหรอครับก็ตั้งแต่นาคีนะครับ
เออ
ใช่ตั้งแต่นาคีเลย
อืมเคสรู้สึกไงว่าเราเป็นหนึ่งในตำนานนาคีเป็นสิ่งที่มันประสบความสำเร็จ
ตำนานเนาะ
ครับผมก็ดีใจครับดีใจเอ่อแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคน ทุกคนชอบนาคีนะครับผมก็พวกเราก็พยายามทำงานกันเต็มที่นะครับ
อืมอย่างเคนรู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราไปไหมเพราะแบบหลายคนที่เล่นเรื่องนี้ก็ชีวิตก็เปลี่ยนไป
อืมสำหรับผมเหรอครับ ผมก็รู้สึกว่านาคีก็ทำให้เราโตขึ้นเยอะครับ
อืม
ได้ได้ได้ทำงาน ได้เจอกับคนที่เก่งๆอะไรเงี้ยก็ได้สอนเราเยอะเหมือนกันครับ
แล้วเคนจะบอกอะไรแฟนๆบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
มันไม่มันไม่ใช่ภาคสองเนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบใหม่เลยนะครับ
ย้ำ
ถ้าสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าแฟนๆ จะได้เห็น อะไรใหม่ๆ ในคุชานาคีเยอะมากๆเลย แล้วก็เรื่องนี้มีนักแสดงหลากหลายมากๆ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
อ้าวล่าสุดร้านก็เปิดเนาะ
ครับ
จากปลูกต้นไม้มาขายขนม
ขายขนม
ขายขนม
ยัง
ต้นไม้ก็
ขาย
ไงคะ
ยังปลูกอยู่
ขนม
อ๋อ แต่แค่มาขนมเป็นหลักช่วงนี้
<laughs> ก็ยังปลูกอยู่แต่ช่วงนี้ก็มาลุยขนมครับใช่
เรียกว่าเติบโตไปเรื่อยๆเลย
ก็ก็พยายามครับ พยายามครับ ก็
คือขยายสาขาหรืออะไรยังไง
ใช่ ตอนนี้เราก็มีมีที่หาดใหญ่สาขาหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วตอนนี้ก็ยังมีที่พารากอน แล้วก็เดือนหน้าวันที่สองตุลาเนี่ย เราจะไปเปิดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ชั้น G ถ้าใครอยู่แถวแถวโซนนั้นก็ไปได้ที่เคนภูปังนะครับ
อ่ะอย่างหลายคนย้อนกลับไปทำไมเราถึงมาจับธุรกิจนี้เพราะหลายคนรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นเราครอบครัวเห็นเราแต่สแกนแผ่น
อ๋อ <laughs> อันนั้นก็เป็นอีกงานหนึ่ง
กลับกลับ เออเออ
<laughs> งานอดิเรก
แม่เป็นนักแสดงไม่มีอาชีพเดียวใช่ไหมมีหลายอาชีพ
<laughs> คือทำตามความชอบของตัวเอง ถ้าถ้าคนที่ที่ติดตามก็จะรู้สึกว่า คือสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำมาจากความชอบทั้งนั้น ก็อย่างปลูกต้นไม้เราชอบปลูกต้นไม้เราก็ไปปลูกทุเรียน อย่างเอ่อพวกขนมเนี่ยจริงๆเราก็ชอบจริงๆเราเป็นคนชอบดู อาหารชอบ ชอบ
ครีม
ชอบดูอ่ะเออชอบดู
รีวิวชอบรีวิวชอบดูรีวิว
เออชอบชอบดูรายการทำอาหารแล้วก็ชอบอยู่กับคนที่ทำอาหารอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลย ได้มีโอกาสไป ทำขนมปังแล้วขนมปังมันอร่อยเราก็เลยเราต้องไปหาดใหญ่อยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออ product เนี้ย เราน่าจะขายที่หาดใหญ่นะเพราะว่าในหาดใหญ่ยังไม่มี product นี้เลยแล้วก็เราได้ขายนักท่องเที่ยวด้วย ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นครับกะจะเปิดเล็กๆแต่พอเปิดไปเปิดมาแล้ว
มันไม่เล็ก
กระแส
มันก็ใหญ่
บานปลายเหรอ
ตอบรับ
มันก็ใหญ่
บานปลาย
กระแสตอบรับดีเราก็เลยเออถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ที่ได้ขยายครับผม
เออ
ใช่ส่วน
ไหวใช่ไหมฮะหลายสาขาขนาดนี้พี่เคน
ก็ดีครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอาจจะเปิดขายแฟรนไชส์
โอ
อ๋อ้
ก็ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับตอนนี้
นี่คนช่วยดูแลกี่คนเนี่ยทำไมแบบเราขยายไปเรื่อยๆอ๋อ
มีผม มี สองคนมีผมกับ partner แค่สองคนใช่ เราทำกันเองหมดเลยครับก็
เออ
ก็ถือว่าเป็นการ เอ่อเรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองด้วยว่าว่าการทำธุรกิจเอ่อเข้ามากรุงเทพแล้ว เราจะต้องพัฒนายังไงจะต้องเรียนรู้แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ต้องต้องกล่อมเอสเธอร์มาร่วมแฟรนไชส์ด้วยไหมครับ
อะไรนะครับ
ต้องกล่อมเอสเธอร์มาร่วมแฟรนไชส์ด้วยไหม
อันนี้ทำแยกกัน
<laughs> ไม่ไม่กล้าทำร่วมกันเหรอ
เอ่อผมว่า ต่างคนความชอบอาจจะไม่เหมือนกันเอ่อของผมผมผมชอบแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็จะได้เดินไปทางผมได้เต็มที่ไปเลยคือใครชอบแบบไหนก็แยกกันไปทำอะไรเงี้ยทุกคนจะได้มี
อ๋อ อ่า
เหมือนเหมือนเออแยกกันไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่ามีความรู้ที่แตกต่างกันจะได้แบบไม่ต้องมา
อ่า
แบบทางเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแต่จริงๆตอนนี้ของพี่เคนมีอะไรบ้าง
ของผมมีมีทำทำทุเรียนครับ
ปลูกทุเรียน
ทุเรียน
เปิดแผ่น
ทำเคนภูปัง
เออ
อาเกมฟัง
เปิดเป็นดีเจครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมีทำจริงๆมีทำ product กับ เอส อยู่ตัวหนึ่งใกล้จะออกแล้ว
อืม อืม
เป็นเป็นพวกคอลลาเจนอะไรเงี้ยครับอืมแต่ใกล้จะออกแล้ว
อืมแสดงว่าทุกวันนี้แดงไม่ใช่อาชีพหลักของเราแล้ว
ก็ยังเป็นอาชีพหลักอยู่แต่อาชีพหลักมีหลายอย่าง
เออหรือหรือเคนมองไงว่าเป็นนักแสดงต้องมีหลากหลายไอ้ยไม่อาชีพเดียวไม่ได้แล้ว
หลากหลายอาชีพ
ก็จริงๆก็มองมาตั้งนานแล้วนะครับว่าว่าการเป็นนักแสดงก็ควรที่จะมีอาชีพอื่นๆ แต่พอดีว่า อาชีพอื่นๆที่เราทำเนี่ยโชคดีที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบด้วยมันก็เลยจริงๆเป็นคนทำตาม passion
อืมอ่ะ
เออ
อยากทำอะไรก็
อยากทำอะไรก็จะทำแต่เวลาทำแล้วก็จะทำแบบสุดโต่งไปมากๆเลย
อะไรก็ทำ
อืมอืม
อะไรเงี้ยครับ
อย่างอย่างพอเราไม่ได้ไม่ได้มีผลงานออกหน้าจอมันมีผลต่อเราไหมเพราะว่าเป็นนักแสดงมันก็ต้องออกหน้าจอให้คนเห็นพอเราไม่มีมันก็หายไปมันมีผลต่อความนิยม
เอ่อจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่า ว่ามีผลสำหรับตัวเองนะเพราะว่า
อืม
เราก็เหมือนเราก็มีให้เห็นเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวนี้ ช่องทางสื่อเนี่ย เราสามารถกำหนดเองได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
อืม มันมีแพลตฟอร์มนะ
ใช่มันมีแพลตฟอร์มอย่างอื่นเรา เราก็แค่ย้ายแพลตฟอร์ม
อ่า
เออเราก็ต้องอาจจะต้องแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดนิดนึงอะไรเงี้ยเปลี่ยนตามตามตามเทรนด์ตามยุคสมัยครับ
เปลี่ยนตามเออ อ่าอ่า แต่หลายคนมองว่าธุรกิจที่เราทำอะรายได้มันมากกว่าการเป็นนักแสดง
<laughs> แต่การ
หรือมันคือความสุขอันนั้น มัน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 เป็นอย่างนั้นนะ
ก็ ก็ก็ครับ
<laughs> ก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ก็ถ้าหลาย ๆ ธุรกิจก็ก็เยอะครับใช่
รวมกันอ่า
ครับ ก็เป็นนักแสดงก็ดีครับ
อ่าแต่เป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งก็ดี
แต่ก็ ใช่ครับก็เหมือนผมคิดว่ามันช่วยส่งเสริมกันครับ เพราะว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยเราก็ได้ได้ได้มีสื่อได้แบบได้โปรโมทมากกว่าคนอื่น ได้มีช่องทางให้คนเห็นมากกว่าคนอื่น เราก็เลยทำแบบนี้มันก็เลยช่วยส่งเสริมกันไปอะไรเงี้ยครับ
อย่างเมื่อกี้บอกว่าทำธุรกิจกับเอส
ครับ
อันนี้คือเป็นธุรกิจครั้งแรกที่มันหรือว่าเคยทำมาก่อนได้เลยในฐานะ
เคยทำมาก่อนหน้านั้นครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเป็นตัวที่เป็นตัวใหม่ที่เรารู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยโตมากขึ้นมาก ๆ แล้วแล้วก็มุมมองการทำธุรกิจมันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะ มาก ๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จริงจังแล้วก็เป็นรูปแบบที่ที่เอ่อเป็นธุรกิจที่โตขึ้นครับ
อาถามจริงทำงานร่วมกับแฟนมันยังไงบ้าง
ก็จริง ๆ ก็ต้องมีทีมงานมาคั่นกลางนะครับ จริง ๆ แล้ว
เพราะถ้าทำสองคนมันจะเป็นยังไงคะ
<laughs> ถ้าสองคนก็จะเถียงกันนะครับ
เออ จริงๆมันมีคุยก่อนหน้านี้ไหมว่าพอจะเริ่มทำด้วยกันเราต้องคุยกันสองคน
จริง เอ่อจริง ๆ เราเริ่มเพราะว่าเรามีทีมงานที่ดีครับ ก่อนที่ก่อนที่จะเริ่มอะไรเนี่ยเราต้องผมเนี่ยจะค่อนข้างดูองค์ประกอบว่า
อืม
ว่าทีมงานเราเป็นยังไงเราพร้อมแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยครับ ถ้าถ้าถ้าเราทำถ้าเราทำเองเราจะเหนื่อยเกิน เพราะว่าเราเรามีงานอื่นต้องทำหลายอย่าง
อืม
แต่ถ้าแบบเรามีทีมเวิร์กที่ดีอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะเลยครับ
อืมอย่างเมื่อก่อนเคยทำด้วยกันแต่พอตอนนี้กลับมาทำด้วยกันมันเปลี่ยนไปเยอะไหม
ครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะครับด้วยด้วย
น้องน้องอ่ะ
น้องก็เปลี่ยนไปเยอะครับอ่าก็ก็โตขึ้นครับ แล้วก็มีมุมมองอะไรใหม่ ๆ บางทีเราก็เราก็บอกซึ่งกันและกันว่าแบบเฮ้ยเราควรจะมองมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงๆมันกลัวกระทบความสัมพันธ์ไหมทำธุรกิจด้วยกัน
เอ่อไม่กระทบหรอกครับ เพราะอันนี้เรามีเรามีทีมเราไม่ได้
มีทีมขั้นกลาง
<laughs> คือมีทีมเป็นคนมาแบบคอยอ่าอันนี้เซตเอ่อคอนเทนต์แบบนี้นะเอ่อวางไปแบบนี้แบบนี้เราโอเคไหม เราจะได้ไม่ต้องมาแบบเอ้ยฉันอยากได้แบบนี้ฉันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทีมมาแบบคอย operate ให้แล้วเราก็ค่อยๆไป
แต่พอเราได้มีประสบการณ์ที่ที่เคยทำงานร่วมกันแล้วมันมันจะรู้ทางกันไหมสำหรับเราสองคน
ก็รู้ทางไหมผมว่ามันก็เปลี่ยนไปเยอะมากครับเปลี่ยนไปเยอะ
เรารู้ทางน้องไหม
ก็ <laughs> น้องน่าจะรู้ทางผมมากกว่า
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเอ่อ เขาก็คงรู้ว่าผมผมก็คงผมก็ทำเต็มที่ทุกอย่างแหละแต่แต่แต่ก็
อืม
เอาที่น้องสบายใจด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้คือไม่ได้ตามใจแต่แค่
เอาที่เขาสบายใจ
เอาเอาที่สบายใจ
เอาที่เขาสบายใจ
โอ้โห
ใช่ ก็คือเราก็อยากให้เขาทำงานแบบ happy เราก็อยากจะทำงานแบบ
เออ
happy ทีมงานจะได้ happy อะไรเงี้ย
อืมแล้วทุกวันนี้เรา happy ไหม
เรา happy ครับ
ใจเรา happy
happy ครับสุดๆเลย
เออซึ่งธุรกิจ
มัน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 โอเคหมดทุกอย่างเพราะว่าดูทุกอย่างมัน success ไปหมด
ครับก็จริงๆก็ก็เหนื่อยนะครับ หมายถึงว่าการทำหลาย ๆ อย่างแต่มันก็สนุกดี
แล้วมันใกล้ถึงเวลาหรือยังสำหรับพวกเรา
ถามเรื่องแต่งงานเถอะนะพี่อาในวัดด้วยเคน
อุ๊ย
<laughs> ก็ก็
แจ้งให้ทราบ
ก็น่าน่าจะอีกสัก <laughs> สักน่าจะสักพักครับสักพัก
คิด อ่ะ
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลุยกันให้เต็มที่ก่อนครับ
เออจริงๆครั้งนี้มันกลับมามันเขาเรียกมันกลมกลมกล่อมมากแค่ไหนอะ
เออ
ก็
เคนไม่ต้องเขินเขินพี่เป็นไงคอปเตอร์
<laughs> ก็
ไม่พี่สาวเขินเจอ
ก็ดีขึ้นครับ
เออ
ดีขึ้นเยอะครับเพราะ
สำหรับเราหรือสำหรับเขาที่ดีขึ้น
ก็น่าจะทั้งคู่นะครับเพราะว่าเราเองเราก็รู้แล้วว่าอ่าเราต้อง เขาต้องการยังไงแล้ว
เออ
แล้วที่เราขาดไปมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็ก็ยอมรับว่าเออเมื่อก่อนเราก็อืมเราก็ขาดไปจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม เอา
อืมเราก็เริ่มที่เขาเรียกว่าเติมที่เอาไปเติมให้เขา
ใช่เมื่อก่อนเราอาจจะแบบอยากจะมุ่งเรียนรู้มุ่งไปในทางของเราที่แบบ
ที่อยากทำ
ที่อยากทำ passion มัน
passion ของเรา
passion มันเยอะ
เออเออ
เออ
จนบางทีแบบเหมือนเราวิ่งเร็วเกินไปแล้วแบบ
เขาเดินอยู่เขาจะวิ่งไม่ทัน
เขาเดินอยู่ใช่เขาวิ่งไม่ทันประมาณนั้นครับ
อืมแสดงว่าการง้อครั้งที่แล้วที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะ
ก็จริงจังเลยล่ะ
สำเร็จสำเร็จ เออเออเออตอนนั้นไม่ตอนนั้นไม่มีแผ่วตรงกลางไหมว่าเขาจะยังไงเพราะว่าเขานิ่งเหมือนไม่ใช่
ประสบ
<laughs> อ๋อโอ้
เอเธอร์
เออ
ใช่ก็แป้วเหมือนกันครับ
เออ
ก็ไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน
เออ
ก็รู้สึกเสียวๆครับ
รู้สึกว่ามันจะไม่ success
เสียใช่ครับ
อืม
มันมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสเป็นไปได้ครับ
แล้ว เออแสดงว่าร่างร่างนั้นของเอสเธอร์คือน่ากลัวที่สุดสำหรับเคนแล้ว
โอ้โหมากครับ
เราเคยเห็นร่างนี้เขาไหมอ่ะเคย
ไม่เคยเลยครับ
เออเออ
พี่ๆก็ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
ใช่เพราะเขานิ่งจนนิ่งจนแบบไม่เอาอะไรอ่ะ
เออ
อืมใช่น่ากลัวมากครับ
อืมไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามนะเคน
ใช่
ตอนที่กลับมามันมีคำสัญญาไหมหรือว่ามันมีอะไรที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยจะจับมือกันไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่มีคำสัญญาอะไรแต่แค่เอ่อผมบอกว่าผมจะจะปรับปรุงตัวแล้วก็แล้วก็ แต่ผมก็ยังจะ มุ่งมั่นทำงานในสิ่งที่ที่ผมอยากทำอยู่แต่ผมจะจะปรับปรุงตัวในเรื่องที่ผมขาดไปในในเรื่องที่แบบเรา เราเร็วเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูแลเขามากพออย่างเงี้ยครับ
แล้ววันนี้ก็คือโอเค
happy
ดีครับดีครับ
อ่ะรอรอข่าวดีนะคะ
ขอบคุณนะครับ
โอเค
<laughs> จบ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
วันนี้ไม่ต้องดันแล้วใช่ไหม
แล้วเราเขินกันอยู่สามสี่คนอย่างเงี้ย
ไม่
เรา
<laughs>
วันนี้ไม่ต้องดันแล้วใช่ไหม
เราเหมือนบิดบิด
วันแถลงข่าว
บิดบิดมาก
อุ้ยแต่น่ากลัวมากอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่